งงแต่อันนี้เขาก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาทุกผมทำอะไรทุกคนก็รับรู้อะครับว่าผมคบกับใครเคยคบกับใครผมว่ามันก็ทำปกติเลยครับ
โอเคก็ได้ครับโอเคครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเราคิดถึงเบยภาษาวัยรุ่น
เออไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่แต่วันนี้นะคะน้องมิ้นทำให้ฝนไม่ตก <laughs> ฝนหยุดรู้สึกไงบ้างกับการอีเวนท์ที่แบบอยู่ดีฝนก็โอ้โห
โอ้โหเป็นเป็นครั้งแรกเลยนะที่ทำแล้วก็ฝนตกแล้วก็แบบว่ามีมีทั้งน้ำเข้ากับธีมค่ะเรียกได้ว่าเข้ากับธีมมากับฝน
ชุ่มฉ่ำ อ่า เป็น swimming pool กันเลยทีเดียว
อยากลงไปว่ายมากเลยอ่ะ
โอ้ค่ะแต่ว่าชุดวันนี้ก็เข้ากับงาน
มาเป็นปะการังค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะกับ comfrot เนาะ
นี่ค่ะก็แบบเป็นพรีเซนเตอร์ทาง comfrot อยู่แล้วก็ดีใจที่ที่เขาแบบว่าสร้างกลิ่นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ cool fresh เหมาะกับอากาศเมืองไทยในช่วงนี้ด้วย
อ่า ใช่ก็จะหอมสดชื่นแบบนี้
หอมสดชื่นใช่ค่ะ
ค่ะมาเจอพี่โดมซึ่งวันนี้หอมและหล่อด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ตื่นเต้นเขาบอกว่าให้มาเต้นกับพี่โดมรู้สึกแบบพี่โดมเต้นเหรอต้องแพ้แน่เลยก็เลยต้องเตรียม step มาบ้างเล็กน้อย
ค่ะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วแล้วความหล่อล่ะคะของพี่โดมเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วพี่โดมพอทั้งหล่อแล้วก็น่ารักเป็นกันเองดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแต่เราก็เจอพี่โดมตั้งแต่
เคยเจอค่ะก็เคยเจอเรื่อยๆตามงานนี่เป็นแต่แต่เคยร่วมงานกันจริงๆก็ครั้งนี้แหละค่ะ
เออ ค่ะก็หล่อเนาะ
หล่อค่ะ
โอกาสหน้าจะได้ร่วมงานกันไหม
<laughs> ก็
หล่อใจบ้าง
ขอพี่โอมเล่นเอาหนูไปเล่นเป็นเล่น เอ็ม วี เออบอกพี่โอม
เออจะได้บ้าง
อาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาถามถึงคิวปิกดีกว่าค่ะเขาได้ติดตามได้ดูตัวอย่างวันที่เขาเปิดตัวสุภาพบุรุษ
อ๋อ
โหดมาก
เป็นไงคะ
คือสาดน้ำแบบนั้นเลยเหรอ
อันนั้นคือวันแรกที่เปิดกล้องกระโดนไปแบบนั้นแล้วค่ะก็ยังมีเรื่องราวสนุกสนุกอีกเยอะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นี่เราเปิดกล้องมาได้แป๊บเดียวเราถ่ายไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะก็เดี๋ยวไปเก็บที่ไต้หวันอีกน่าจะได้อีกเยอะเลย
อ่าค่ะ ค่ะนั่นหมายความว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายต่อที่
ไต้หวันเนี่ยค่ะอาทิตย์หน้านี้จะไปแล้ว
โอ้โหไปกี่วันคะเนี่ย
สองอาทิตย์ค่ะ
ฮะ
สองอาทิตย์
แต่รองเท้าราคาถูกไปซื้อได้
มีแต่คนบอกมีแต่คนบอกแต่คือแบบไม่รู้ว่าจะมีเวลาได้ช้อปปิ้งหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าแน่นมากเลยนะแน่นมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
หรอ คิว ฮะ
ใช่
หรอ สองอาทิตย์นี้อ่ะอ่ะหรอ
จริงๆพี่ใจ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะเยอะ
อ้าวไม่เจอมิ้นเลยอย่างนี้
ใช่ค่ะสองอาทิตย์เต็มๆไปคนเดียวด้วยรอบนี้
กลับมา อ้าวคุณแม่
คุณแม่ไม่ได้ไปเพราะว่าเป็นห่วงน้องแมวอะค่ะกลัวไม่มีใครดูแล
อ้าวลูกสาวไปคนเดียว
อืมไม่ไว้ใจใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปนอนกับน้องนิชาด้วยก็คือเป็นน้องที่แบบว่าพี่ผู้จัดการรู้จักกันก็เลยฝากฝากกันดูแลน้อง
อ่า มีเพื่อนมีเพื่อน
ไม่รู้น้องจะดูแลหนูหรือหนูดูแลน้อง
อ้าวเหรอไม่ไปนานนะไม่เคยทิ้งบ้านนานเห็นนี้ปะเนี่ย
ไปนาน ไม่เคยไม่เคยไปไหนคนเดียวแบบนี้ด้วยค่ะเป็นครั้งแรกเลย
แต่โตแล้วก็ต้องลองฝึกเนาะ
ก็ต้องลองค่ะแต่ว่าไปกันมีผู้ใหญ่มีอายุอะไรอย่างเงี้ยดูแลก็อุ่นใจค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้คุณ จะไปด้วยไหมคะ
ไม่มีใครไปด้วยเลยค่ะไปคนเดียว
ผู้ผ่าว่าไงบ้างคะเพื่อนเพื่อนเป็นห่วงไหมนะ
เขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าดีเขาบอกว่าจะเอาแมวมาฝากที่เขาไหมเขาอยากเลี้ยง
คือประเด็นทุกคนสนใจแต่แค่แมว
คนสนใจที่แมวมากตอนนี้แบบว่าโดนเรียกร้องความสนใจไปกับน้องแมวหมดแล้ว
แต่เราก็ยังรักแมวเลยเนาะ
ล้างค่ะก็คือเป็นห่วงคือแบบให้แม่อยู่ช่วยดูแลเพราะว่าไม่ไว้ใจน้องชาย
ใช่ซน
น้องชายซนแล้วมีแบบกลัวเขาดูแลไม่ได้อ่ะเออต้องอาบน้ำต้องอะไรหลายอย่างค่ะ
ค่ะแล้วผู้ผายังได้เจอกันอยู่ไหมคะ
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะวันนี้พี่ผาก็มาทำงาน
อ๋อแล้วแถวนี้
ก็ยังไม่เจอ <laughs> ก็ได้ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่เป็นไรเราเจอพี่โดมไปก่อน
เจอพี่โดมค่ะ
ค่ะอ่ะกระบอมธนินแต่เรื่องนี้เขาเปลี่ยนเลยนะกลับมาละครนิดนึงเออเขาเปลี่ยนเป็นแบบเข้มมาก
ใช่ โอ้ยพี่บอมเรื่องนี้เล่นเก่งมากค่ะ แบบว่าคือเราก็ฝึกซ้อมกันมาแบบเวิร์กช็อปกันก่อนหน้านี้แล้วพอ teaser ออกมาพี่บอมบอกว่าวันนั้นไปแล้วคนกรี๊ดเยอะมากพี่บอมบอกอยากให้อยากให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ฟังแล้วก็ดีใจค่ะ
เอง ค่ะก็รอดูแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะเราติดตาม
ค่ะอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะช่วงนี้ปิดเทอมไม่ใช่มาตามมิ้นกันเยอะอยู่นิดนึงเออมิ้นเปิดยัง
อ่า มินจะเปิดเนี่ยค่ะก่อนไป <laughs> ก่อนไปต่างประเทศนิดนึงค่ะ
อ่ะ
ก็ก็ก็ขอฝากผลงานละครเรื่องคิวบิกนะคะก็คาดว่าจะได้ชมกันต้นปีหน้านี้แน่นอนจะเร่งทำให้เต็มที่ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะส่วนงานอื่นก็อีเวนต์ก็ตามเนาะ
งานอื่นก็ติดตามได้ทาง ไอ จี Facebook อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะถ่ายรูปอะไรไหม